อันนี้พูดนะผมก็
ค่ะถือสามตัวนี้เขาซาเบิดบ้านเลยติบ่งั้น
โอ้ยขนาด แมนแมนขนาดผมถือโต๊ะที่ซื้อ
<laughs> ถือตัวใดก็ค่ะงวดที่แล้ว
ครับ งวดที่แล้วผม เอ่อซื้อตัวนั้นล่ะซื้อผมไอ้ตัวผมส่งนั่นคือผมซื้อสามหกศูนย์
อืม มันออกหกศูนย์สาม
ถ้าเพิ่นบ่ เงินถ้าเพิ่นบ่บ่มาห้องละ ตัวนี้งวดนี้นั่นบ่
ได้หลาย
โอ้ยหก หกศูนย์สามกับหกสามสามศูนย์นี่ผมว่า
ค่ะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ ตามต่อพ่อสายันหรือว่าเซียนเทวดาเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วศูนย์หกสามนะคะ แตกสามตัวโต๊ดเนาะค่ะ ถือว่าเลขของเพิ่นแม่นคือกัน งวดนี้สิเป็นตัวใดโทรสัมผัสไปน้ำกันนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามกด subscribe ทางช่องเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อ่าพ่อสายันเนาะค่ะ หรือว่าเลขเซียนเทวดาเนาะค่ะ
ครับ
งวดที่แล้วศูนย์หกสามเนาะคุณพ่อ
ครับ
อ่าเป็นเป็นเลขมาจังไดก่อค่ะ เป็นเป็นเลขฝันหรือว่า
เดี๋ยวนะครับผมสีข้าวคว่ำให้ฟังมันจังสีที่เข้าใจงวดที่งวดนี้
ค่ะ ค่ะ
แรกๆมันเป็นเลขทูบนะครับ
จ้า
เพิ่นให้ YouTube ผมไหวพายุเพิ่นให้ YouTube
ค่ะ
ที่นี่ผมก็เลย อ่าว่ามันเพิ่นให้นั่นมันมันเป็นหกสามก้อนแล้วศูนย์นั่นมันจึงคอยง้อง้อง้อมันก็เลยเป็นหกสามศูนย์
อืม ธูปไหว้พระ
ครับ
จ้า
บัดที่นี่ผมมานะ ผมมาหน้าวันกับแก่เพิ่นก็เลยห้องสิบเทือ
อืม
ผมเลยเป๋
ค่ะ
เพราะว่าก็ตัวนี้เพิ่นเป็นกับแก่เทวดานะครับผม
ค่ะ กับแก่เทวดา
ครับเพิ่นเคยให้ผมอยู่เฮียนเพิ่นห้อง เพิ่นห้องสิบเทียนั่นมันออก หนึ่งศูนย์เก้า
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นห้องอยู่หน้านี่เพิ่นห้องเจ็ดเทียมันออกหกเจ็ด
อืม
เพิ่นห้องเก้าเทียมันออกเก้าเจ็ดเก้า
อืม
แล้วงวดนี้หันหลังจากที่เพิ่นให้ผม YouTube แล้วผมมานั่งเพิ่นได้ห้องสิบเทีย
อืม
ปกติ ผมนั่นถ้าเพิ่นบ่ห้องอยู่หน้าน่ะผมจะถือเต็มๆเลยนะครับ
จ้า
คือผมมั่นใจว่าหกสามศูนย์กับหกศูนย์สามผมต้องต้องเอาอยู่แล้ววันเถอะ
ค่ะ
เพิ่นเลยมาห้องรัดบัด
ค่ะ
เพิ่นห้องรัด เพิ่นย่านผมได้หลาย ย่านผมเอาบ่เป็นเพิ่นย่านผมเกิดเป็นความโลภความหยังเพิ่นเลยเพิ่นเลยบอกไว้
ค่ะ
เพิ่นเลยให้ไว้ ให้ห้องรัด คือห้องรัดนี่ความหมายของเพิ่นคือ เพิ่นให้ไว้ต่องวด
ค่ะ
จังว่าผมมาแปะผมมาเปเป็นจากหกสามศูนย์นั่นผมมาเปเป็น สามเก้าศูนย์
ค่ะ
ที่ผมส่งสามเก้าศูนย์เห็นไหม
จ้า
แล้วตัวตัวกันจังเป็นไอ้ไอ้สามหกศูนย์
จ้า แต่เขาอยู่เขาสามตัว
นะครับ เพิ่นให้แล้วเพิ่นให้แล้วแต่ว่าเพิ่นมาห้องรัดไหม
อืม
ผมก็เลยเป๋เลยเพิ่นบัดที่นี่ผมเลยถามเพิ่นว่าเลขที่เพิ่นมาให้รัดผม มันเป็นเลขงวดนี้บ่ปู่เพิ่นก็เลยว่าแม่น คือว่าไงความหมายของเพิ่นคือเพิ่นเพิ่นให้เฮารัดไว้เลย
อืม
บัดที่นี่ผมก็คนซื้อเนาะเพิ่นให้จังไดผมก็เชื่อเพิ่นผมก็เชื่อจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ผมฮู้ผมก็ฮู้อยู่ว่าอยู่เฮียนกับเพิ่นนั่นน่ะให้
อืม
ครับคือบ่มีบ่มีผู้ใดสิไปเฮ็ดได้ อ่าธูปที่มันใหม่แล้วมันมันงอเป็นตัวเลขน่ะมันบ่มีผู้ใดสิไปไปเฮ็ดได้แล้วก็มีผู้ใดสิ สิเห็นนะครับเห็นคนค่อยเชื่อดอก
ค่ะ
บัดที่นี่ผมก็ได้ถามเพิ่นที่ผมถามถามเพิ่นว่า เอาปู่ เอามือขึ้นคือให้หกหกสามศูนย์มานี่คือให้ เป็นไอ้เป็นศูนย์เก้า เป็นหนึ่งแต่เก่านี่ปู่ห้องสิบเทื่อเนี่ยมันเป็นหนึ่งศูนย์เก้า
ค่ะ
ไอ้หกตัวนั้นมันเป็นเก้าตัวนี้บ่ปู่ที่ผมถามเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
ผมเพิ่นก็เรียกว่าแม่นเพราะเพิ่นว่าแม่นผมก็ได้ส่งสามเก้าศูนย์เลย
อืม
แต่ที่นี่มันเลยมันมาออกตัวเพิ่นให้อยู่อยู่อยู่เฮือน
ค่ะ
แล้วเลขนี้ เลขนี้ก็เลยสิเป็น เอ่อมันสิมีอยู่อยู่สองชุดนะครับเฮาก็ต้องกัน กันนำนะครับ คือสามสามศูนย์เก้า ตัวเก่านะครับ
งวดนี้บ่ค่ะ
นะครับผม แม่นแม่นครับ ตัวเก่าที่ที่เพิ่นมาห้อง ที่เพิ่นมาให้ให้รัดไว้ที่ออกหกสามศูนย์นั่นไหม
อืม งวดนี้สามศูนย์เก้า
แม่น สามศูนย์เก้าคือดอกว่าครับว่าว่าว่ามันมาจากไส
ค่ะ
ก็ก็มาจากเพิ่นห้องรับไว้ อันนี้
จ้า สองตัวล่างเดี๋ยวจ้า
สองสองตัวล่างกับนั่นล่ะไก่ไอ้ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนั่นล่ะ
เจ็ดสี่สี่เจ็ดเนาะจ้า
แล้วตัวนี้นั่น อีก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 ชุดหนึ่งนั่น เพิ่นห้องสิบเทื่อเนี่ยมันเคยเป็นหนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
ครับ
ตัวร่องบ่จ้า
นี่คือ ว่าง่ายว่า ผมถามเพิ่นเพิ่นว่าตัวตัวนี้ได้เด้ ตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าได้เด้
อืม
เพราะว่าเพิ่นห้องเพิ่นห้องสิบเทื่อมันเคยออกหนึ่งศูนย์เก้าเลย
ค่ะ
แต่ว่า หาเพิ่นเถียดเฮาไว้น่ะนะเลขสามตัวนั้นหามันยั่งหามันเป็นหลักร้อยนะแม่คุณคุณเบิกทรัพย์
ค่ะ
นะแต่ว่า อ่างง งงบ่ครับนี่
อ๋อ อันบ่จ้าเข้าใจอยู่
นั่นนั่นนั่นละคือ
บัดนี้พ่อบ่ฝันบ่
ฝันผมก็ฝันดีอยู่
อืมฝันจังไดแน่
ฝันนั่นเมื่อคืน
ค่ะ
ผมฝันว่า มี มีคนนั่น หนึ่ง หนึ่งตัวเงินตัวทองไม่ผมกินสามตัว
โอ้ สิบ่เข้าทั้งสามผุนบ่สัน
ผม กินตัวหนึ่ง อีกสองตัวบ่ทันสุก
อืม
บ่ทันสุกแล้วผมขึ้นว่า มันน่าจะติดต่อกันนะครับเลขเลขสามตัวคนคนเตรียมไว้นี่
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของของความเชื่อระหว่างผมกับเพิ่นนะครับ
จ้า
ผมก็ อาศัยเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็ดีนำเพิ่นก็ว่าเพิ่นดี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 ผมก็
เพิ่นนี่ตุ๊กตุ๊กแกบ่จ้า
นี่อยู่
หรือ
ว่าง่ายๆครับ
เป็นพุ่ม
กระพุ่มนั่นล่ะเพิ่นก็แก้ห้อง
อ๋อค่ะค่ะ
บอกง่ายๆถ้าเพิ่นเพิ่นมาถึงก็แก้ก็ได้เพิ่นอันนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
จึงจึงอยู่เฮือนผมผมบ่เคยมีงวดนั้นออกหนึ่งศูนย์เก้าจักจักแก่มามาแต่ไสเนาะ
ค่ะ โอ้ เห็นแต่ตัวกับแกนี่ก็ออกสิบเก้าล่ะ
แม่น
อืม
ตัวซื่อๆนี่
ค่ะ
ถ้าถ้า
ค่ะ เก้านี่มาแน่
ครับผม เดี๋ยวเด้อผมก็บ่ฮู้ว่าสิมาแน่หรือบ่มาผมเว้าตามที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ จ้า
ถ้ามีถ้าเพิ่นห้องปั๊บก็เห็นเพิ่นปั๊บมันสิมีเก้าติดมาติดมาเลยนะนะ
อืม กับแก่นี่บ่ค่ะ
ครับแก้นี่แล้ว
อืมห้องแค่ไหนสีเลขสีติดเก้า
ติดแมน
อืม เก้าหยังเนาะบาดนี้ มักตัวไหนค่ะรักเก้านี่
รักเก้าผมก็มักอ่าหนึ่งศูนย์เก้านี่แล้วเพิ่นเพิ่นเคย
เคยได้
อ่าห้อง ห้องอยู่เพิ่นจิบเทียมันออกหนึ่งศูนย์เก้าผมผมบ่ฮู้
อืม เคยออกหนึ่งศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะ
ผมซื้อไอ้ เดี๋ยวเด้อมันออกหนึ่งศูนย์เก้าผมซื้อหยังนอตอนนั้น
ค่ะ
แล้วแกมันออกเทีย
ค่ะ
ผมซื้อ เก้าหนึ่ง มันออกศูนย์เก้ามันออกสามตัวเลยมันออกหนึ่งศูนย์เก้าเลย
อืม ห้องแค่ใดออกแค่นั้นค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง